อย่างที่เราคุยกันไปนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยตอนช่วงที่เกิดเหตุก็มีตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ด้วยทำไมถึงปล่อยให้คนร้ายหลบหนีไปได้ทำไมถึงปล่อยให้มีการทำลายที่เกิดเหตุทำลายพยานหลักฐานอื่นๆเออเนี่ยนะคะหลายคนก็สงสัยหนึ่งในนั้นก็คือนายสนธิยาก็ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะขอให้ตรวจสอบตำรวจที่อยู่ในงาน
อา กล้องวงจรปิดอะไรหายไปหมดเลย
ยี่สิบ กว่านายรวมไปถึงตรวจสอบธุรกิจของกำนันนกด้วยค่ะนายสนธิยาสวัสดีนักเคลื่อนไหวนะคะให้เหตุผลที่ต้องการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยเพราะเห็นว่าตำรวจที่นั่งโต๊ะอยู่ในงานเนี่ยปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาได้ยังไงแล้วยังปล่อยให้คนร้ายหลบหนีไปมีการทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุตั้งข้อสังเกตว่ามีส่วนร่วมปล่อยให้มีการกระทำผิดกฎหมายและทำร้ายถึงชีวิตแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างอุกอาจหรือไม่ก็เลยมาขอให้ตรวจสอบว่าตำรวจที่อยู่ในงาน ยี่สิบ กว่านายเนี่ยเป็นใครนะคะมียศอะไรบ้างและในระหว่างนี้ขอให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนรวมทั้งปรับย้ายตำรวจในพื้นที่ด้วยนอกจากนี้ก็ขอให้ตรวจสอบการประกอบธุรกิจของกำนันนกว่าเข้าข่ายฟอกเงินหรือไม่เนื่องจากเรื่องที่เกิดขึ้นกระทบต่อภาพลดภาพพจน์ภาพลักษณ์ของตำรวจและประเทศไทยค่ะ
และก็เท่าที่ผมทราบนี้ข่าวนี้เป็นข่าวดัง ไประดับต่างประเทศด้วยนะครับ ที่เขามีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่งอยู่ตรงนั้นจำนวนมากแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและให้มีการทำให้เพื่อนตำรวจเสียชีวิตมีการทำลายหลักฐานประเด็นสำคัญสำคัญผมผมว่า สิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือโทรทัศน์วงจรปิด ซึ่งมีผมว่าไม่เกินกำลังของเจ้าที่ตำรวจระดับประเทศที่จะต้องไปกู้เซิร์ฟเวอร์ หรือกู้อะไรก็ตามและเอามาก็จะเห็นกระบวนการตรงนั้นได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตามลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและมีกระบวนการ ใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องดูแลตรงนั้นกันบ้าง